สวัสดี ยามบ่ายนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อาบน้ำให้น้องคำคูณนะครับ เย็นชื่นใจ นอนเล่นโคลนไปแล้วตอนนี้ ล้างตูดก่อนล้างตูด ล้างตูดให้น้องคำคูณนะฮะ สบายใจเลยอ่ะ อากาศมันร้อนนะครับต้องอาบน้ำบ่อยๆ อยากพาไปเล่นน้ำสระนะฮะแต่ว่า น้ำสระยังไม่ เสร็จนะ ก็เล่นที่บ้านไปก่อน เฮ้ยมานี่มานี่ลูกมา นี่เร็วมานี่เร็ว คำน้อยมานี่เร็ว มานี่มานี่มานี่ โอ้ คันเฉย คันเฉยเลย เดี๋ยวเติมน้ำอีกสักหน่อย เติมน้ำอีกสักหน่อยฮะ สนุกใหญ่เลย แสนคูณก็อยากเล่นนะฮะกับแม่น้ำว้า เดี๋ยว เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปก่อนนะฮะ